สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็นำท่านผู้ชมมาชมศึกป้องกันแชมป์มวยไทยนานาชาตินะครับ ระหว่างฝ่ายแดงอรัญญาอูนี่อายุ ยี่สิบแปด ปีจากประเทศอาร์เจนตินาเจ้าของแชมป์นะครับ กับผู้ท้าชิงฝ่ายน้ำเงินก็คือ ใบไผ่ไททันมวยไทยอายุ ยี่สิบสาม ปีจากประเทศไทย มวยจากจังหวัดพังงาประเทศไทยนะครับ ก็มาดูประวัติการชกนะครับอรัญชกมา สี่สิบเจ็ด ครั้งชนะ สามสิบ ครั้ง แพ้ สิบสี่ ครั้งนะครับ เสมอ สาม แล้วก็ใบไผ่ชนะชกมา หกสิบหก ครั้ง ชนะ สี่สิบสาม แพ้ ยี่สิบสาม นะครับ ความสูงนะครับอรันสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ใบไผ่สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ ก็มาดูนะครับว่าใบไผ่จะมาท้าชิงจากคว้าแชมป์กลับมาได้หรือเปล่านะครับขออภัยนะครับ ท้าชิงแล้วจะได้แชมป์มาครองได้หรือเปล่า มาดูยกที่หนึ่งกันเลยนะครับ ฝ่ายแดงนะครับ เจ้าของแชมป์จากอาร์เจนตินาอลันนะครับอลันมันหนึ่งสองไป ใบไผ่ยังใจเย็นอยู่นะครับ ผู้ท้าชิงจากประเทศไทยมัดเข้าไปใบไผ่กระเตะสวนมา ยับมานะครับอลันนี้เป็นมวยใช้หมัดได้ดีนะครับ หมัดดีศอกดีนะครับ แต่เตะเป็นของใบไผ่นะครับนักมวยจากพังงาอ้าวโดนหมัดเข้าไปยุบลงไปแล้วครับใบไผ่อ้าวยังไม่ทันไรเลยนะครับ ยกที่หนึ่งกรรมการนับนะครับโดนหมัด มาดู มาดูว่าเป็นยังไงนะครับเอาอลันเข้ามาใบไผ่เตะไปวืดไปใบไผ่จะประเด็จศึกได้ไหมศอกสวนไปแต่ไม่วืดไปเหมือนกันใบไผ่อลันเจ้าของแชมป์ใบไผ่เตะไปเตะสกัดไว้อลันเตะมาวืดไปใบไผ่หมัดมาเตะมาฝืนแล้วครับฝืนแล้วเจาะยางไปยับยับไปเอาอลันก็เป็นฝ่ายเดินเข้าไปนะใบไผ่เตะสวนมาใบไผ่เริ่มเริ่มฝืนนะครับมันจะโดนนับไปวันนี้มวยอาถรรพ์นะครับคนที่โดนนับก่อนจะกลับมาชนะทั้งนั้นเลยครับสามคู่ที่ผ่านมาวันนี้ใบไผ่จะโดนนับก่อนจะกลับมาชนะได้อย่างเขาหรือเปล่านะครับ เพราะสามคู่แรกโดนนับแล้วก็กลับมาชนะได้นะครับอลันเตมาใบไผ่ทำท่าจะเตะไม่เตะใบไผ่เตะมาจับไม่มีอะไรจับขาได้ก็มีอะไรรู้สึกว่าใบไผ่จะฟื้นขึ้นมานะครับอลันพยายามจะเข้าไปเล่นลำตัวนะครับว่าเมื่อกี้โดนลำตัวจากใบไผ่เป็นใบเปาะไปเลยไม่มีอะไรกรรมการแยกมาอลันยังเป็นฝ่ายขยับเข้าไปนะครับ หนึ่งสองเข้าไปใบไผ่ก็เตะสวนมา ใบไผ่เริ่มฟื้นนะครับแต่ยังไม่ฟื้นเต็มร้อยเตะเจาะยางมาเหมือนกันใบไผ่ จากจังหวัดพังงาประเทศไทยนะครับอลันเตะไปใบไผ่เตะคืน ยังสู้กันอยู่นะครับใบไผ่อืมศอกสวนมาไม่โดนนะครับอลันก็ระวังอยู่นะครับ รู้ ว่าเป็นมวยเตะหนักนะครับก็ ไม่กล้าเข้าไปใกล้มาก ทีไปอลัน ใบไผ่เตะมาอลันทำท่าจะเข้าไปก็ยังไม่กล้าผีผามเข้ามากนะครับ เจ้าของแชมป์ ไฟล่าสุดก็ล้มมวยพม่านะครับอลัน หมดยกที่หนึ่งครับอลันนี่ชนะมวยนักยกของพม่ามาเอามัดเข้าลำตัวยังไง โดนนับดูอีกครั้งนะครับ ศึกป้องกันแชมป์นะครับอลันเข้าไปมัดเข้าลำตัวจังหวะนี้โอ้ นี่แหละครับกำลังจะเตะโดนหมัดของอลันเข้าไปท้องนะครับต้องโดนนับ ดูอีกครั้งนะครับดูยังไงหมัดเข้าเต็มๆเลย เข้าเต็มเตะแล้วก็ล้มลงไปเลยนะครับใบไผ่ กลับมาเต้นให้ฟื้น กำลังจะเตะนะครับโดนหมัดเข้าไป มาดูยกที่สองต่อกันเลยครับยกที่สองอลันเตะไป เดินเข้าไปนะครับใบไผ่ก็ไม่ใช่มันถอยนะครับตั้งหลักสู้อยู่ครับถอยนิดๆแค่นั้นเองนะครับไม่ใช่ว่าถอยฉาก ปกติมวยไทยเจอกับต่างชาติมวยไทยจะถอยถอยอย่างเดียวนะครับ แต่วันนี้ ศอกสวนมากันใบไผ่ไม่ใช่ว่าถอยนะครับปักหลักสู้อยู่ เตะมาอลันเตะเข้ามาใบไผ่เตะคืนเตะคืนโอ้ซ้ายขวาไปเลยมวยเตะหนักนะครับ แต่ หมัดนี้ยังไม่มีน้ำหนักเท่าอลันนะครับโอ้เตะไม้ก้านคอเลยใบไผ่อลันยังเข้ามาอยู่นะครับไม่กลัวนะครับอลันยังจ้องอยู่หมัดหนึ่งสองเข้าไป หมัดยับเข้าไปอลันได้เปรียบช่วงชกอยู่นะครับ สูงกว่านิดนึงนะครับใบไผ่เตะไปจับขาได้เจาะยางมา ใบไผ่ฟื้นแล้วครับแต่ก็ยังไม่กล้าลุยนะเป็นอลันโดนมาแทงเขาเลยอลันยังเป็นฝ่ายเข้ามาคุมเกมหวังจะประเดี๋ยวเสือไผ่ไผ่ก็เตะมาเตะมาอีกครั้งหนึ่ง มัดเข้าไปโอ้เป็นตอนนี้เป็นใบไผ่เดินเข้าหาแล้ว ใบไผ่มัดเข้าหน้ามัดเข้าหน้าไปฟื้นแล้วนะครับตอนนี้ใบไผ่ฟื้นแล้วต้องเดินไล่แล้ว อืมจะเอาคืนนะครับเสียนับไป จากไว้มัดหนึ่งสองเข้าหน้ามัดสองเข้าหน้าไป อ่าเป็นอลันอลันก็ไม่ถอยนะครับ เตะไว้ใบไผ่ ทำให้อลันเข้าไปยากเหมือนกันครับโดนเตะสกัดไว้ ถือไว้ เป็นอลันเป็นฝ่ายเดินอีกครั้งหนึ่งเจาะยางไป ใบไผ่เตะมา ยังอลันยังไม่กลัวนะครับยังเข้ามายังจ้องจ้องจะใช้หมัดอยู่ แต่เข้ามาก็ต้องระวังเตะโอหมัดของ ใบไผ่เข้าหน้าเหมือนกัน เตะมาอลันก็ไม่กล้าผีผางเข้าไปนะครับโดนเตะสกัดอยู่เรื่อยนะครับ ใบไผ่นี้ใช้อาวุธเด็ดของจากคือเตะนะครับ แต่ถ้าใช้หมัดนี้ก็จะแพ้อลันเพราะอลันนี่เป็นมวยใช้หมัดได้ดีอยู่แล้ว มันว่าเตะมาอลันนี่เข้าใกล้ยังไม่ได้นะครับ ยังขยับเข้าไปทีละนิดอยู่ ใบไผ่นี่หมัดมาเตะมา ตอนนี้ก็ยกสองนี่เริ่มฟื้นนะครับใบไผ่ เตะมาอีกครั้งหนึ่งหมัดกับเตะแลกกัน เตะทีก็กระเด็นเหมือนกันนะครับอลันมาลันมาเข้าหน้าเข้าหน้าโอ้ได้จังหวะจะรัวหมัดเลยนะครับอ้าวกอดคอมาแทงเขา หมุนมาแทงแทง ใบไผ่นี่ไม่ใช่มวยเข่าธรรมชาตินะเป็นมวยเตะนะครับ เตะมาหนู เตะอีกครั้งหนึ่งครับนี่ยกยกที่สองนะครับยกที่สองเตะเจ้ายางมาครั้ง ให้ดูอีกครั้งว่าป้องกันแชมป์นี้จะเป็นยังไงนะครับ อืม เตะหมัดแรกกัน เพราะว่าตอนนี้ใบไผ่ฟื้นแล้วเดินเข้าหาเลยเตะไป อันนี้ตอนยกที่สองนะครับพอยกที่สองนี่หมัดเข้าไปปลายยกมาดูยกที่สามเลยนะครับตอนนี้ ยกที่สาม ชกกันในห้ายกนะครับห้ายก มาดูยกที่สามกันเลยอลันยังเป็นฝ่ายเข้าไปหมัดยับเข้าไป ใบไผ่เตะมาโดนถีบไว้ ไม่เป็นไรนะครับเตะไม่ครั้งใบไผ่อลันเดินเข้าไปเตะเจอยางไว้ ใบไผ่เตะมาแต่วืดอลันเดินเข้าไป ใบไผ่เตะวืดไปเตะอีกครั้งหนึ่งโดนเลยคราวนี้ เอออลันใช้จังหวะดึงหลบนะครับดึงหลบ เพราะใบไผ่เตะแรงเตะไปจับขาได้เตะเจอยางขึ้น ใบไผ่มัดหนึ่งสองเข้ามาอลันก็มัดขึ้นเหมือนกันมันอลันยับเข้าไปใบไผ่เตะมาอีกครั้งหนึ่งมัดมาเอาฟันศอกเข้าไป โอ้กอดเขาได้อลันเป็นแทงเข่านะครับ ใบไผ่เอาเข่ากั้นไว้กรรมการแยกมา อลันมัดหนึ่งสองเข้าไปใบไผ่เตะสวน จ้องนะครับอลันนี่จ้องขนาดเลยต้องใช้หมัดให้ได้นะครับหมัด ก็โดนหมัดของใบไผ่ก่อนเลยโอ้ โดนยังไงนะครับจ้องอยู่เมื่อกี้นี้หาจังหวะได้จังหวะได้ ม้วนเดียวเลย โอ้กรรมการยุติการชกไปแล้วนะครับลุกไม่ไม่ลุกแล้วนะครับ โอ้ป้องกันแชมป์ได้อีกครั้งนึงครับอลันอลันอา จากประเทศอาร์เจนตินานะครับอารัญญาอูนี่นะครับจากประเทศอาร์เจนตินาป้องกันแชมป์ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับด้วยการชนะน็อกในยกที่สามนะครับ จังหวะนี้ ของ ใบไผ่นี่จะเข้ามาฮุบหมัดนะครับด้วยครั้งนะครับเตะมาก่อนอพอเตะมาแล้วอรันชาลมนี่มัด ฮุบกันนะครับอรันรู้แล้วว่าจะใช้หมัดฮุบนะครับ พอจะมาฮุบอีกครั้งหนึ่งฮุบเข้ามาโดนศอกสวนเลยนะครับโอ้ศอกซ้ายนะครับพออรันเขาจ้องอยู่แล้วใบไผ่จะใช้หมัดนะครับพอมวยไทยใช้หมัดนี่ก็ต้อง แพ้ต่างชาตินะต่างชาติเขามวยหมัดได้ดี จากมวยเตะนะครับมาใช้หมัดโดนศอกเลยนะครับหมัดฮุบเข้าไปโดนศอกสวนเลยโอ้ ไม่ลุกเลยนะครับ ก็เป็นนั้นว่าอรัญญาอุนี่ จากอาร์เจนตินาป้องกันแชมป์ได้นะครับ ใบไผ่ก็ต้องกลับไป ฝึกมาใหม่นะครับเป็นกำลังใจผู้ชนะให้กำลังใจแก่ผู้แพ้นะครับ ป้องกันแชมป์ได้นะครับโดนศอกเข้าไปศอกโหดๆเลยนะครับโดนครั้งเดียวใช่ไหมครับ โดนหมัดนับไปยกหนึ่งพอโดนศอกนี่ หลับไม่ฟื้นนะครับ เป็นอรันนะครับได้ ชนะไปในยกที่สามพร้อมกับ คว้าแชมป์ขัดนะครับป้องกันแชมป์ได้นะครับป้องกันแชมป์ใน วันนี้นะครับจากอาร์เจนตินานะครับคว้าไม่ใช่คว้าแชมป์ขัดก็คือป้องกันแชมป์และคว้าคาดแชมป์ขัดไป